ร้าน Bew pakorn ช็อปจำหน่ายสินค้าใน map animedefenders มีทั้งตัวละคร Secret buff Almighty ตัวธรรมดา gem และ reroll หรือหากใครเล่น map Toilet Tower Defense map Blox Fruits ก็มีสินค้าจำหน่ายอีกมากมายเช่นเดียวกัน บริการรวดเร็ว ส่งไว หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ มาครับผมคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand อีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเนี่ยครับผมในส่วนของเอ่อจักรวรรดิอะไรนะจักรวาลที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมแต่เป็นเอ่ออยู่จักรวาลเดียวกันกับจีเลนนะครับผมนั่นก็คือทอปโปนะครับทอปโปมัมมัมนะเอาไม่ใช่ <laughs> ทอปโปนะครับผมนี่เลยนะครับผมอ๋อเป็นจักรวาลที่ สิบเอ็ด หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ God of Destruction นะครับผมโลเบตนะโลเบตนะครับผมอันนี้ไม่อันนี้อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อันนี้จะเป็นร่าง shiny นะครับผมจะบอกก่อนว่าตัวนี้มันมีร่าง shiny กับร่างธรรมดานะครับผมตัวนี้จะเป็นร่าง shiny นะที่จะเอามารีวิวนะครับผมเป็นระดับ ultimate นะครับผมแล้วก็เป็นเอ่อปั๊บอวตารนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีความใกล้เคียงเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เทพทำลายล้างสูงนะครับผมเพราะว่าเออเขาฝึกวิชาเนาะแต่ก็แพ้เบจิต้านะครับ โอเค ประมาณนั้นนะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับ stat ในการรีวิวเนี่ยก็จะเป็น เอส เอส นะครับผมในส่วนของ damage เนาะ Triple S ในส่วนของระยะนะครับผมแล้วก็ เอส เอส ในส่วนของ cooldown นะครับ ส่วนต้นไม้นะครับผมไม่ได้เก็บนะครับตามนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ blessing นะครับเรามาดู blessing ในส่วนของ shiny กันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ก็เป็นออร่าแค่นี้นะครับผมแค่นี้จริงๆนะครับมีแค่นี้เลยแล้วก็เหมือนแบบแขนเนี่ยเหมือนจะเขาเรียกว่าอะไรนะกอดอกนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับ วิธีการหาในส่วนของท็อปโปนะครับท็อปโปเนี่ยจะอยู่ในส่วนของประตูนะครับผม Tournament of Power อันนี้นะครับผมมีโอกาสออก shiny เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมส่วนตัวธรรมดาเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าออกได้ทั้ง tier ห้าและ tier หกนะครับผมเนาะประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะระหว่างตัวธรรมดากับ shiny เป็นยังไงเนาะท็อปโปนะครับนี่เลยตัวธรรมดาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้า Evo เนี่ยจะเป็นแค่เนี่ยแค่นี้เลย แค่นี้จริงๆ มีแค่นี้เลยนะครับส่วนถ้าเป็น shiny เนี่ยก็เหมือนเนี่ยก็พอ Evo แล้วก็เป็นร่างแบบนี้ประมาณนี้ครับแค่นั้นเลยใส่ชุดของเทพทำลายล้างประมาณนั้นนะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยจะ damage ขนาดไหนนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม reroll ใน map Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ผมขอเสนอนะครับ UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและก็สะดวกสบายขึ้นนะครับผม UgPhone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถปล่อยบอท auto farm เกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอมนะครับผมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ ก็กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับผมราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละ สิบ บาทนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผม หรือใส่โค้ดนะครับ ยู จี เก้าสี่ ตัวนะครับผมเพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับผมค่าวางของตัวท๊อปโปะนะครับผมจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับผม มาเดี๋ยวเราวางตรงประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลยนะครับผมพอเริ่มต้นเนี่ยเอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอ้เหมือนเป็นยิงเลเซอร์อย่างนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่สิเขาเรียกว่ายิงคลื่นพลังใช่ไหมแบบนี้นะครับผมก็จะตีเป็นลาย เอ แอล อี นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นธาตุมืดนะครับผมแล้วก็ตีติดกระดูกหักเลยนะครับผมวางแล้วก็ตีติดกระดูกหักเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยวางปุ๊บเนี่ยไม่ตีแอร์นะครับตีพื้นก่อนนะครับผม มาเรามาดูในส่วนของ passive ติดตัวกันนะครับผม passive เนี่ยก็คือ จะ deal damage อ๋อเมื่อโจมตีบอสนะครับผมจะเพิ่ม damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือจะตีบอสแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับตีบอสอะเนาะ เขาท่าเขาท่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดู damage เริ่มต้นกันเลยนะครับผมก็คือ damage เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ล้านเจ็ดนะครับผมวงการโจมตี สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ cooldown ห้าจุดสามเจ็ด นะครับผม อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สี่พันห้าร้อย ครับ damage เพิ่มมาเป็นสองล้านห้านะครับผมวงการโจมตี สามสิบแปดจุดห้า นะครับ cooldown ห้าจุดสามเจ็ด เท่าเดิมนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หกพันแปดร้อย นะครับ damage เนี่ยขึ้นมาเป็นสามล้านสามนะครับผมวงการโจมตีเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดสาม นะครับผม cooldown ลดลงนะเหลือ สี่จุดเก้าแปด นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน เก้าพัน นะครับ นี่เลย damage ก็จะเป็นสี่ล้านนะครับสี่ล้านหนึ่งนะครับเกือบสี่ล้านสองนะครับผมแล้วก็วงการโจมตี สามสิบเก้าจุดแปด นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับผมแล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยนะเป็น Cyclone of Pride นะครับผม อ๋อจาก Line เอ แอล อี นะครับเป็น Full เอ แอล อี นะครับเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์หน่อยสิ โอ้หมุนหมุนหมุน หมุนหมุนหมุนนะครับมันจะหมุนหมุนหมุน เฮ้ยแต่เขาใส่เสื้อสวยดีนะเหมือนเทพทำลายล้างจริงๆเลยนะครับผมเนี่ยเฮ้ยแต่ใช้นี่สวยดีนะครับผม แนะนำว่าถ้าจะใช้ก็หาใช้ดีดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยว damage เนี่ยเรามาดูกันเลยนะครับก็จะเป็นสิบล้านนะครับวงการโจมตีสี่สิบห้านะครับแล้วก็ cooldown เพิ่มนะครับเป็น หกจุดหนึ่งสี่ นะครับผม อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ damage เป็นสิบสองล้านนะครับผมวงการโจมตี สี่สิบหกจุดสาม นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ damage เนี่ยเป็นสิบสี่ล้านนะครับเกือบสิบห้าล้านเลยนะวงการโจมตีเนี่ย สี่สิบเจ็ดจุดหก นะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สามหมื่น นะครับแล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยนะเป็น Price of Price Energy Beam นะครับผม อ๋อจาก Full เอ แอล อี นะครับเป็น เป็น Line เอ แอล อี นะครับแถม skill อะไรครับเนี่ยยิงเลเซอร์เหรอ ไหนดูใหม่สิ จีด โอ้ท่าไม้จิ้มฟันนะครับ อ่ะ damage นะครับผมก็จะเป็น ยี่สิบเก้าจุดแปด ล้านนะครับหรือเกือบ สามสิบ ล้านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ตีไฮบริดแล้วอ่ะตีไฮบริดตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ขอเอาใหม่ นะครับผม โอ้เราไม่ได้ดูเลยว่าตีไฮบริดหรือไม่ไฮบริดนะครับ อ๋อ ตีตั้งแต่อัพขั้นสามนะครับผมตั้งแต่ Full แอล อี แล้วนะครับผม โอเค นี่เลย damage ก็ ยี่สิบเก้า ล้านเนาะเกือบ สามสิบ ล้านนะครับ วงการโจมตีเนี่ย ห้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ cooldown เพิ่มนะครับ เป็น แปดจุดสี่สี่ นะครับผม แปด วิเลยนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน สี่หมื่นห้าพัน นะครับ damage เป็น สามสิบเจ็ด ล้านนะครับ วงการโจมตี ห้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ cooldown ลดนะครับ เหลือ แปดจุดศูนย์หก นะครับผมก็ แปด วิเนาะ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หกหมื่นห้าพัน นะครับ damage เป็น สี่สิบห้า ล้านนะครับ วงการโจมตีเนี่ย ห้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ cooldown ลดลงนะ เหลือ เจ็ดจุดหกเจ็ด นะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หนึ่งแสน นะครับ โอ้โหใช้เยอะอยู่นะ แล้วก็เป็น skill ด้วยครับ เป็น Energy of Destruction นะครับผม ก็เป็น โอ้ดู skill เนี่ยยังสวยไหนดูสิ เหมือนจะเป็นไอ้ skill ที่เขาชอบใช้อะครับ ที่มันระเบิดตัวคล้ายๆแบบเบจิต้าครับ ในอนิเมะอะเนาะ นี่เลย จากลาย E เป็น Circle เอ โอ อี ที่โคตรจะใหญ่นะครับ โอ้โห ถ้าจะใหญ่ขนาดนี้ก็เป็น Full เอ โอ อี แต่พี่นะครับ แต่ข้อดีของ Circle เอ โอ อี ที่ใหญ่แบบนี้มันดีนะครับ เพราะว่ามันตีนอกวงได้นะครับ เฮ้ย ใหญ่มากเลยนะ แต่เอฟเฟกต์เขาทำสวยดีนะครับเนี่ย ดูดิ ปั้งเขาให้นะครับผมประมาณนั้นนะครับ damage เนี่ยเป็น แปดสิบ ล้านนะครับผมวงการโจมตี หกสิบสี่จุดสาม นะครับ โห cooldown นะครับเป็น สิบเอ็ดจุดห้า วิเนี่ยครับผมโห cooldown เยอะมากนะครับ อัปเกรดขั้นต่อไปครับผมใช้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ นี่เลยนะครับผม damage เนี่ยเป็น เก้าสิบสามจุดห้า ล้านนะครับผมวงการโจมตี หกสิบหกจุดเก้า นะครับ cooldown เนี่ย สิบเอ็ด วินะครับผม cooldown นานจัดนะครับผมท่านี้เนี่ยก็จะมี skill กดด้วยนะครับผมอัพขั้นนี้อะเนาะทีนี้เราต้องมารอดูว่ามันจะกดนอกวงได้ไหมนะครับผม skill นี้เราไม่รู้นะครับว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะรอกดนะครับนี่เดี๋ยวคลิปเดินออกมายังไม่ถึงวงนะครับ เดี๋ยวเรากดเลยนะครับผม กดในสามสองหนึ่งไปฮะฮะใช่ไหมมันเหมือนมันเป็นเอ่อมันส่งลูกบอลไปใช่ไหมเห็นไหมฮะลูกบอลอันเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวอัพใหม่สิมันเป็น global cooldown ไหมเอามันเป็น global cooldown ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเพื่อความแน่ชัดนะครับ เราจะกดกันอีกทีนึง เดี๋ยวผมข้ามไปตอนที่มันกดได้เลยแล้วกันนะครับปะโอเค เราก็ข้ามมาตอนที่ skill กดมันกดได้แล้ว ก็ระหว่างที่ผมไปล้อเนี่ย ผมก็ไปอ่านในวิกิมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม skill ของท๊อปโปะนะครับผมฮาไคนะครับผมก็คือจะสามารถพอกดแล้วเนี่ยจะสามารถทำลายล้างนะครับผมศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดใน map นะครับ สมมุติมีมอนเนาะออกมานะครับผมตัวไหนที่เลือดเยอะที่สุดนะครับ หรือแข็งแกร่งที่สุดนะครับ มันจะทำลายตัวนั้นนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ใช้ไม่ได้กับบอสนะครับผมสมมุติมีมอนออกมา หนึ่งร้อย บี ในกรณีนั้นเนาะ หนึ่งร้อย บี เนี่ย มันก็จะพอกด skill เนี้ยมันก็จะทำลายตัวนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะทำลายตัวนั้นนะครับผม แต่เราไม่รู้ว่าไอ้ทำลายตัวนั้นเนี่ยมันเป็นมีรัศมีวงกว้างขนาดไหนนะครับผมทั้ง map เลยหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอขยับไปสักนิดนึงแล้วกัน เพื่อความ confirm อีกทีนึงนะครับผม นี่อ่ะเพราะว่าเห็นจากการกดแล้วเนี่ยก็คือมันอยู่นอกวงได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูนะครับอ่ะอย่างเงี้ยเลือดแสนหนึ่งสองแสนนะครับสองแสนนะครับอ่ะอันนี้เลือดสองแสนนะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่านี้เลือดสองแสนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูนะครับผมเราจะรอดูสังเกตนะครับมันจะเป็นลูกบอลเล็กๆแหละครับ ปั๊บ อ๋อมันก็คือรัศมีของ Fuel เอ่อ Circle เอ โอ อี ของเขานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับแค่นี้เลยนะครับผมใน Circle เอ โอ อี แค่นั้นนะครับ ก็คือตัวไหนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับมันก็จะส่ง skill นี้ไปนะครับผมก็มองว่าถ้าไปลงบอร์ดเนี่ยตัวนี้อาจจะเก่งก็ได้นะเพราะว่ามันจัดการ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับตัวที่เก่งที่สุดใน map นะครับผมหรือหมายความว่าเลือดเยอะที่สุดใน map นั่นเองนะครับแต่ไม่ได้แต่ใช้ไม่ได้กับบอสนะครับผมต้องบอกก่อนว่าใช้ไม่ได้กับบอสนะครับใช้ได้แต่กับพวก monster ตัวลูกกระจอกนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมอืมก็มองว่าตัวนี้ถ้าเอาไปเล่นจริงผมว่าฟิเซอร์เก่งกว่านะ เพราะว่ามันเป็นธาตุมืดเหมือนกันเนาะแต่ตัวนี้ก็ออกจะเป็นแนว support แต่ตีช้าไปหน่อยนะครับแถม cooldown เนี่ยก็ตกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบวิประมาณนั้นนะครับผมผมมองว่าฟิเซอร์น่าจะเก่งกว่านะตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นตัวสะสมนะครับผมเนาะเพราะมันมี shiny นะครับก็ในส่วนของ skill T นะครับผมผมมองว่าก็ต้องเป็นในส่วนของคริเหมือนเดิมเนี่ยครับผมเพราะว่ามันไม่มีการตีติด dot เนาะคริเนี่ยเหมาะกับเขาอยู่แล้วนะครับผม cooldown มันอาจจะลดน้อยหน่อยแต่ว่า damage มันเพิ่มขึ้นระยะเพิ่มขึ้นก็ดีนะครับผมตีแรงแน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการรีวิวในส่วนของท๊อปโปะนะครับผมเนาะก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันครับผม